But if you close your eyes.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Red DragonTH นะครับ วันนี้เราจะมา test clan รอบที่สองแล้วนะครับ จากตอนนั้นน่ะที่ผมลงคลิปล่าสุดไปคลิปนั้นนั่นแหละครับ เขาบอกว่าคือไอ้คนคนนั้นน่ะ คือช่องนั้นน่ะ คือเขาอยากจะเอาแต่ชนะชนะ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่าการชนะหรือแพ้น่ะ มันอยู่ที่ฝีมือเราครับ แล้วก็สมองของเราด้วยครับ ความฉลาดอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ใช่ไหม อ่ะพิมพ์เลย พิมพ์สอนในเด็กพี่ไม่ไม่มีอะไรจะพูดละ และอีกอย่าง คนที่ชนะหรือแพ้น่ะ ก็ควรเคารพเขาด้วย ไม่ใช่ไปด่าเขา ไม่ใช่ไปอิจฉาเขา เราน่ะ เอาใหม่กันได้ เราน่ะ จะชนะใหม่ก็ได้ อย่ามาด่าใครมั่วนะ อืม สวย เอ้า อีกคน เค ยู ไอ โอ้ โหแรงกันได้ดิ อ่า มาแล้วนะ มา เราจะไป อ่า โอเค ท่านผู้ชม ไป ไปเลย ไปเลย ไป มา ทุกคนรู้ไหมครับว่า ถ้าผมชนะไอ้สี่รุมหนึ่งได้ ผมจะให้เขาเข้าแขน เองด้วย เองด้วย เพราะเองยังไม่ได้เข้าแคน เดี๋ยว ชนะหรือแพ้ก็ทำใหม่ได้นะ ก็ได้ เยเท่แม่งโคตรเท่เลยเอ็ม ไป ไปเลย เอาเปิดพีพีพร้อม อะไรพร้อม มาเลย เออ โอเค โอเค เองจัดการไป เร็วเร็ว เร็วเร็ว เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม จัดมาให้หมดเลย ให้หมดเลย
I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love.
รอบแรกผมจะหลบก่อนนะ
I did, I did, and you were strong and I was not.
จับปราบยักษ์
My illusion, my mistake.
ไม่ใช่ของกู
I was careless, I forgot I did. I did, and you were strong and I was not.
ชาดาบ
My illusion, my mistake.
สามเล่ม อาชู รา
I was careless, I forgot I did.
เสียงสังสิใจ
And now, all it's done, there is nothing to say. You are gone, there's left in this way.
โอ้ แรกจริงจริงมันคืออะไร
You were crying, you should go ahead, tell them, tell them all I know now, shout it from the rooftop, write it on the skyline. All we had is gold now.
เนี่ย ต้องไปทำคลิปใหม่แล้ว
I was happy and my heart is broken.
แม่
All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible, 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 impossible.
รอบสองเดี๋ยวผมมาหนึ่งเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน ลองไปอาบน้ำ โอเคอ้าอ้าอ้าเอื้อ ผมตกน้ำตายไม่ได้นะครับท่านผู้ชม โอเค อืม ตอนนี้เครื่องผมร้อนมากๆเลย สงสัย frame rate น่าจะเยอะน่าดู สักพักเครื่องระเบิดตุ้มตาย โอเคเดี๋ยวผมจะไปดู มันเกิดตอนไหนวะผลน่ะ ผล ห้าเก้าเออตอนนี้มันก็เกิดแล้วนี่หว่าไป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  ไปได้เวลาหาผลละ เออโอเคโอเคมันมีวิด้วยอย่าลืมดิ มาเดี๋ยวพี่หาเกาะลอยฟ้าให้ ท่านผู้ชมครับผมจะถามน้องก่อนนะครับว่าน้องเขาจะไปหาไหน เออพวกเองจะไปหาไหนกัน โอเคพวกเขาจะไป อีกคนไปเกาะหนึ่งกับเกาะกลางเอ็มเองอ่ะ พี่กำลังมาดูเกาะท้องฟ้าอยู่ ฮะมารินใหญ่ โอเคน้องน้องเอ็มเขาบอกว่าจะไป เกาะลอยเกาะเกาะ เกาะเกาะ เกาะอะไรวะ มารินเล็กมารินใหญ่แล้วก็ เกาะ เกาะหุบเขาไฟเออนั่นแหละ อ่า อีกคนน่ะ โอเค
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, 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 how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here.
ท่านผู้ชมครับ ผมไม่เจอผลครับ โปรดไว้อะไรให้แก่ผมได้หนึ่งนาที หมดความ
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
หนึ่งวิหนึ่งวิเออหนึ่งวิ แค่นั้นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้ บายแล้วนะครับ บาย เย้
On we'll go.